สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าช่องแม่ชบาพาแซ่บจ้ามื้อนี้แม่ชบาพาแซ่บและก็ทีมงานพาแซ่บพาพี่น้องมาขึ้นบักค้อเด้อ พาพี่น้องมาขึ้นเอ้าคือเฮ็ดดูแท้จ้าคลิปบักค้อนะเฮ็ดไปแล้วรอบนึงแม่นติเฮ็ดอีกรอบนี้สิขึ้นไปเฮ็ดหยังรู้ป่ะจ้ะรอบนี้สิขึ้นไปเฮ็ดน้ำบักค้อเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งทางเขาพุ่น ฝั่งขวาคือรถไอ้มั่งพาแซบนะคะ ฝั่งซ้ายคือรถตาปีกพาแซบค่ะทุกคน อันย่างดุมๆเนี่ยก็คือพี่เต๋อพาแซบจ้ะเว้าเว้าดูบ่อยู่แต่เทื่อนี่คือแม่ชบาพาไฟเด้อพี่น้องเด้อ ปาทางไหม ขอไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายใหม่เด้อจ้ะ พี่น้อง พูนต้นบักค้อนะ ต้นบักค้อคือสั่นไอ้มั่งขึ้นจ้า เห็นบ่นั่นพี่น้อง ไอ้มั่งพาแซ่บขึ้น อันนี้คือทีมเก็บค่ะ
เซียนรับบักค้อ
อันนี้คือทีมเก็บ เบิ่งพี่เต๋อสิรับบักค้อเด้อพี่น้อง คร้านเก็บแหมพี่น้อง เฮาท่ารับเอาอยู่ข้างล่างโลด แต่ว่าเว้าดังบ่ได้เด้อพี่น้อง แตนสิได้ยินมันสิตื่น เอ้า พู้นแหละ ลงบ่ล่ะ
น้อง
ป๊าดคือสุดยอดแท้วะพี่น้อง มันมีแตนลามรังบักใหญ่ว่าซั้น แต่ว่าอั่น มันอยู่หม้องอั่นต่ำต่ำประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ดกเติบอยู่ต้นนี้ก็
จองลงมาเลยทางหลังมือน่ะ
แต่ส้มคักพี่น้องส้มคัก พี่น้องบ่เห็นเนาะเสียดายเนาะมันมืดแหม
จองลงเลยน่ะมันจะขึ้นลงมาบ่ได้
แต่ว่าบ่เป็นหยังจ้ะเดี๋ยวเก็บแล้วจะให้เบิ่งว่า
เหยียบงาจับงาเลยจองดึงมาตัว
เราได้เยอะไหมนะจ๊ะ ทุกคน เตยพาแซ่บเตรียมตัวรับ
พุ่นงาถึงหัวมันน่ะจองมาหน่อยก็ลงเห็นมันพุ่น
พูนน่ะป๊าดพี่น้อง แม่นคักแม่นแน่บ่ได้เก็บจักหมาก
ข้างหลังมือเออ
นี่จ้าบักค้อ บักค้อที่เราได้มาทั้งหมดนะคะ พี่น้องหนึ่งกระสอบใหญ่ๆนะคะ เทออกมา เทออกมามีอย่างมีอย่างพี่น้องมีแต่ใบจ้า ขั้นตอนต่อไปเราสิมาแกะเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาเบิ่งวิธีอ่าการปอก มันต้องใส่หลายบ่ทุ่นเวลา ใส่มีดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ปาดจึ๊บ ปาดจึ๊บ <laughs> ปาดจึ๊บ ดีบ่พี่น้องเร็วๆแป๊บเดียวนี่จ้ะบ่ทันได้ฮอดซาวนาทีอยู่ดอก
คันบ่แซ่บนะลองเบิ่งโลด เฮ็ดโดนปานนี้
ลงทุนปานนี้ว่าติ
ไปจ้าพี่น้องไปเจอกันอีกเทื่อ
หลายบ่พี่น้อง หลายเนาะ อันนี้เป็นจำนวนบักค้อเด้อจ้ะบ่ได้วัด ว่าเท่าไหร่ บัดทีนี้สิใส่น้ำลงไปพี่น้อง น้ำกับซิบ่ตวงเด้อจ้ะว่าเท่าใดนะเท่าไหร่เท่านั้นแม่นเอาเท่านี้ป่ะพี่เตย
เพราะมันสมแฮง เอาอีกนิดนึงพอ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 
นะ
ค้างไฟ
วันนี้จะไปข้างไฟจ้า อันนี้เป็นอาบักข้อที่เขาต้มแล้วจ้ะ ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ ในหล่อนออกเบิดเลยต้ากับกับบ่เกี้ยงปานใดกับบ่เป็นหยังจ้ะเอาซ้ำนี่ ป๊าด วันนี้จะมากรองนะจ้า กรอง กรองเอาแต่น้ำมันจ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะใส่น้ำตาลค่ะ อย่าฝ่าใส่หลายด้วยจ้า
ค่อยๆคนไปจ้ามันสิเป็นอันนั้น
ใส่ไปเท่าละหน่อยสักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่ได้รสตามที่เราต้องการแล้วมันสิหวานโพดด้วยจ้ะ ทุกอย่างที่เราทำวันนี้บ่มี
ไม่มีสารเจือปน
บ่แม่น บ่บ่ได้กรองอะแม่บ่บ่บ่ได้คำนวณ
บ่ได้บ่ได้คำนวณนะจ๊ะเฮ็ดเฮ็ดไปเลยเด้อนี่
เออ จ้าบ่ได้คำนวณ บักข้อเท่าใดก็บ่ได้คำนวณน้ำเท่าใดก็บ่ได้คำนวณเพราะว่าทำครั้งแรกค่ะทำครั้งแรกบ่รู้ว่ามันสิแซ่บหรือว่ากินได้บ่ โอเคนะจ้าเดี๋ยวสิให้เบิ่งตอนที่มันสำเร็จแล้วนะคะทุกค
ใช่ค่ะ
น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้าป่าสุภูสุขคนจ้าวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วจ้าในช่องเป็นฉบับผ้าแซ
แซ่บ
่บ วันนี้พาสองคนพามากินนะเด้อพี่น้องเด้อน้ำบักคอจ้าเห็นอันนี้มันสีจืดๆมาพี่น้องอันนี้มันใส่น้ำแข็งจ้าอันเนี้ยเป็นแบบสดๆที่บริเวณน้ำแข็งนะพี่น้องเด้อ
แบบเพียวๆ
แมนจ้าเดี๋ยวจะมากินให้เบิ่งว่ามันแซ่บบ่พี่น้องอ่ะพี่เตยเอาแก้วได้จ้า
เดี๋ยวแก้วนี้นี่
แก้วไปใส่น้ำแข็งเดี๋ยวแม่ฉบาเอาแก้วใส่น้ำแข็งอีกพี่น้อง
เอ้า
มาคำปลาย คำปลาย
คำไป
อื
อื
ม
ม
คล้ายๆกับน้ำอันนั้นเลยมะม่วงหาวมะนาวโหแต่ว่า
แมน
มันสิบ่มีกลิ่น
อันนี้มันจะเปรี้ยวๆก่อน
มันสิบ่มีกลิ่นเนาะพี่เตยเนาะ
มี
มีบ่กินหยัง
มี กิน กินคือจังนั่นเลย
โอ้ยแซ่บพี่น้อง ใส่น้ำแข็งน้ำเย็นชื่นใจยังสิเลยพี่น้องแซ่บแซ่บน้ำบักข้อจ้าน้ำบักข้อแซ่บ อืมชื่นใจ พี่เตยบ่ใส่น้ำแข็งแมงแดดแซ่บบ่
แซ่บ ได้รสของนี่ ชัดเจน
อืม เมนูแนะนำนะคะ เมนูแนะนำอ่าวันนี้ของเรานะคะเป็นน้ำบักค้อค่ะทุกคน น้ำบักค้อเอาไปต้มแล้วจ้ะต้มปกติสูตรตามอ่าข้างต้นเลยนะจ้ะแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปเด้อพี่น้องเด้อเย็นชื่นใจหวานกำลังดีเลยพี่น้อง
น้ำมะพร้าวจะเฮ็ดง่ายกว่าน้ำอันนี้จะพี่น้อง
อืม อ่า
<sighs> สม
แซ่บ
มือสั่น มือสั่น
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
น้ำมะค้อเพื่อสุขภาพกินแล้วสดชื่นชื่นใจกินทีไร
ดีท็อก น้ำน้ำบักค้อดีท็อกนะพี่น้องเด้อ แม่ชบาเสื้อบ้านมันสิดีท็อก
ยังเว้าสโลแกนบ่จบเลย
แม่ชบา งานงานพี่เตยพาแซ่บ พี่เตยพาแซ่บกันเลยเปล่ามาโลกเขียนบักค้อมาจอบใจพี่น้อง บอ น้ำบักค้อดีท็อกสโลแกนนะสั้นๆเขาเจ้าเฮ็ดสูตรเฮ็ดเซตสูตรดีท็อกในอั่นใน
อือฮึ
TikTok ไหมพี่น้องอิหยังก็โซดาแล้วก็นมเปรี้ยวเนาะแล้วก็บีบบักนาวใส่แม่นบ่อันนี้บ่ต้องโซดาบ่ต้องนมเปรี้ยวบ่ต้องดูบีบบักนาวใส่พี่น้องบักค้อล่ะพี่น้องสดๆจากต้นบ่ได้เสียเงินจักบาทเติมน้ำตาลลงไปหน่อยนึง น้ำแข็งสิน้ำแข็งก่อนในซองฟีดแต่พี่น้องอุ้ยมันมันตำแก้วแห้ง อืม
ขอเสนอเป็น น้ำมะค้อ เย็นชื่นใจกินทีไรสดใสทุกที ถ้าใครกินแล้วผสมมาบีบคอไปเตะเลยพี่น้อง
มันสมมาแห้งไหมพี่น้องมันพอดีแซ่บเนี่ย อีหลี
แต่ว่าค่ะไม่ให้เรา
สมอมล่ำเนี่ยพี่น้อง
ว่าพันไปให้เรามันสมคัก อย่าไปใส่น้ำตาลหลายเด้อพี่น้องมันจะเป็นเบาหวาน
พอดีแซ่บเอาละค่ะซื้อมามันบ่แซ่บแม่ชบากับพี่เต๋อสิบ่ได้กินมันนี้แล้วจ้ะ น้ำมะขอดีท็อก
เดี๋ยวสิไปหาข้อมูลมาเด้อพี่น้องว่าน้ำมะขอนี่มันซอยอิหยัง เพราะว่าน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่
ไม่มีประโยชน์หลายเนาะ
มีประโยชน์ตั้งห้าสิบกว่าประโยค เอ้ยประประโยคว่าซั่นห้าสิบประโยชน์พู้นเด้พี่น้องลาก็ห้าสิบอยู่ไปอ่านมาแล้ว
โอ้ย แซ่บแซ่บ
มาเบิดเลยพี่น้องพี่แต่จะเฮ็ดเบิดเพราะว่าที่
แม่ฉบาว่าเบิร์ดจ้าแม่ฉบาจะจีบเพราะมันชื่นใจ ผู้ใดกิน ผู้ใดกินมาเธอก็กินรสน้ำแม่ฉบาจะจีบจ้า
พี่น้องเบิดบ่เบิดมาชน
ต้องขอบคุณไอ้แมงพาแซ่บด้วยพี่น้อง เขามาพอดีแม่ฉบาก็เลยเอิ้น เอิ้นแล้วมาขึ้นมาคว้าให้
ผู้ใดว่าสมพอดีพี่เตยเที่ยงขาดใจพี่น้อง มันสมมาก
No ส้มพอดีเลยทุกคน
กินแล้วอาจจะแบบ
ดีท็อกนะ
ลองท้องลง
ล่มแบบใด
เคี้ยวเบิด
<laughs> อาซิแมนอยู่พี่น้องอาซิแมนอยู่ ให้หัวอีกนะคะ ไม่ได้จะกินเบิร์ดแก้วด้วยพี่น้องผู้ใดมาเบิร์ดกะยาแม่ชบาสิเบิร์ด
เบิดเลยพี่น้อง พยายามพี่เต เบิดคอมเมนต์มาพี่น้องเออมันคอมเมนต์มา มันจะไปคอมเมนต์ยังไงมันเป็นไรสด พี่อยากเอาเบิดเบิดเบิดเอาเบิดคน
โอ้ย กินเบิร์ดแก้วก็คือส่งสิเก็ตแก้วแล้วพี่น้อง
มันเบิดไป มันลงไปในคอไหม มันสม
พี่น้อง คือว่าอันนี้มันจะออกรสเปรี้ยวหน่อยนึงเพราะว่า แม่ชบากับพี่เตยนี่ อยากกินเพื่อสุขภาพไหมพี่น้องไม่อยากใส่น้ำตาลลงไปหลาย เพราะว่าน้ำตาลนะมันมันบ่มีประโยชน์หยังเนาะพี่น้องก็เลยอยากกินแบบธรรมชาติธรรมชาติก็เลยก็เลยก็เลยพากัน <laughs> ได้รสนี่พี่น้องรสหยังรสสมหน่อยนึงละจ้าลมสมพอปัดลัดนี่ละ
บอหน่อย
อ๋อหน่อยแล้วนะ
แม่นแล้วเจะของกินนั่นใส่น้ำแข็งเนาะอันนี้มันเพียวๆเลยเนาะมันสิไปนั่นได้จังได
เอาตอนเริ่มคลิปก็ให้เลือกแล้วว่าพี่เตยจะกินแก้วไหนแก้วแก้วนี่นะอยู่อยู่หนาแม่ชบาเด้อพี่น้องเด้อพี่เตยก็ยังมาเลือกแก้วนี่อยู่เงืดไหล
เอาพี่น้อง เส้นแข็งมาก สมสดิ่งค่ะ อ่ะพอพอ
ว่าแล้วบ่ อ๋อพี่น้องไปละจ้า
จ้า
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าตั้งกล้องบ่ค่อยดีปานใดเพราะว่าขากล้องบ่มีเด้อพี่น้องเด้ออาจจะเห็นหน้าแม่ชบากับพี่เตยแบบเครื่องนึงใส่เป็นคนหน้าน้อยอย่างสินะพี่น้อง
แม่นจ้ะลืมเอาขาตั้งกล่องมาจ้ะ
เนาะขาหน้าน้อยน้อยน้อยคือสองคนนี่นะ เดี๋ยวขออย่าเลือ กินลายเพื่อนพี่น้อง โอเค
กินเสร็จบอกเลยพี่น้องลงท้องลง
โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าอ่าในแม่ชบาพาแซ่บแฟนเพจพี่น้อง แม่ชบาเฮ็ดคลิปกินบักคอแล้วแต่ว่ากินบักคอแบบเฮ็ดน้ำส่วนนะพี่น้องเข้าไปเบิ่งเด้อจ้าเข้าไปเบิ่งแต่ว่าใน YouTube แม่ชบาพาแซ่บนี่แม่ชบากับพี่เตยก็จะมากินน้ำมันจ้ะพี่น้อง ฝากติดตามเป็นกำลังใจสองช่องทางเลยนะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้ไปนะจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กินแล้วชื่นใจต้องยกให้น้ำบักค้อ
นี่นี่ล่ะ